โอเคฮะวันนี้จะมาสอนวิธีการ โพสต์วิดีโอลงในคอมเมนต์นะฮะซึ่งตอนนี้ Facebook เขาทำได้นานแล้วล่ะ มาดูวิธีครับ กดตรงนี้ครับ ตรงนี้มีรูปกล้องนะฮะ บางคนถ้าเขาปิดไว้เขาจะ เราก็จะไม่สามารถเห็นรูปกล้องตรงนี้นะครับ เขาจะปิดไม่ให้เราโพสต์ ก็จะพิมพ์ได้แต่คอมเมนต์ โอเคแล้วกดตรงนี้ก็เลือกวิดีโอครับ สมมติผมเลือกเป็นอันนี้ โอเคเนี่ย เนี่ยครับ ก็รอมันโหลดเสร็จ ก็แล้วแต่เน็ตของแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วเราจะพิมพ์อะไรไปตรงนี้ก็ได้ครับ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บ มันโหลดทำไมตั้งสองรอบ เอาค้างค้างค้าง แปดเก้าเก้าร้อยอ่าโอเค คือถ้าแถบโหลด ถ้าแถบโหลดตรงนี้หมดไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดพิมพ์อะไรก็ได้ครับ ก็ enter ไป โป๊ะ นี่แค่นี้มันก็เป็นวิดีโอแล้วครับเนี่ย กดแล้วก็เลือกวิดีโอ เนี่ยครับ เป็นเสียงในวิดีโอเสร็จก็ enter โอเคนะ จบนะ สวัสดีครับ กดแล้วก็เลือกวิดีโอ นี่เองโหลดเสร็จก็